ปฐมนิคมสงเคราะห์ มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ สะอาดปลอดภัย
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะ พาทุกคนรับชมห้องน้ำโรงเรียนคำประถมนิคมสงเคราะห์ ว่าน่าใช้ขนาดไหน เชิญรับชมค่ะ
สะอาดค่ะ สะอาดน่าใช้มากๆค่ะ ห้องน้ำสะดวกด้วยค่ะ
สะดวกสบายด้วยค่ะ
สุขาลักษณะโรงเรียนของเรานั้นมีอ่างล้างมือ มีสมุนไพรสำหรับล้างมือ
และมีกระดาษไว้ห่อผ้าอนามัย
สวยงาม โรงเรียนของเรามีกระจกที่ใสสะอาด มีห้องน้ำสีสันสวยงามมากมาย มีมะกรูด ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยพื้นบ้าน มีกลิ่นหอม ไว้สำหรับล้างมือ หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จค่ะขอบคุณค่ะ และด้านหลักของการสำคัญของการมีห้องน้ำสะอาดสะดวกสบายสุขลักษณะสวยงามดังนี้ค่ะ สะอาดพื้นห้องน้ำสะอาด ภาชนะกระติกน้ำทำความสะอาด สายฉีดน้ำชำระแข็งแรง อ่างล้างมือก๊อกน้ำไม่มีคราบเพียงพอต่อการใช้งาน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจารุณีน้อยเมืองเปลือยครูผู้ช่วยโรงเรียนคำปฐมนิคมสงเคราะห์ขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ได้มอบโครงการดีๆ โครงการสุขาดีมีความสุขให้กับทุกๆโรงเรียนทำให้ทุกๆโรงเรียนมีการพัฒนาและการขับเคลื่อน ในเรื่องของสุขอนามัยและปลอดภัย ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจสิกาเกตุพัฒนกุลผู้อำนวยการโรงเรียนคำปฐมนิคมสงเคราะห์ โครงการสุขาดีมีความสุข สร้างระเบียบวินัยให้ครูและนักเรียนได้ทำความสะอาด สุขา มีความสุขร่วมกัน สร้างเสริมสุขลักษณะ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความภูมิใจ และความสุขในโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปฐมนิคมสงเคราะห์ มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ สะอาดปลอดภัย มีการปรับปรุงซ่อมแซมพร้อมใช้งานตลอดเวลา แบ่งการใช้งานระหว่างผู้หญิงผู้ชายอย่างชัดเจน ผ่านมาตรฐาน 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ตามนโยบายการ ขับเคลื่อนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในโครงการสุขาดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ